Blue House นะคะ หรือว่าก็คือทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้ค่ะ ออกมาตอบนะคะ เกี่ยวกับคำร้องขอให้ยกเลิกละคร snowdrop นะคะ ที่แสดงนำโดยจีซู Blackpink แล้วก็จองแฮอินค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนก็เป็นกังวลนะคะ หลังจากที่ snowdrop ค่ะ ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ มาอย่างมากมายค่ะ เนื่องจากเขาว่าพล็อตเรื่องนะมันไปคล้ายกับเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์นะคะ ที่มีผู้เกี่ยวข้อง มีการประท้วง มีผู้เสียชีวิตค่ะ ในระหว่างการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยนะคะ แถมละครเรื่องนี้ค่ะ ก็ยังถูกกล่าวหาค่ะว่ามันไปเกี่ยวกับสายลับของเกาหลีใต้อีกนะคะ แล้วก็มีชื่อตัวละครของจีซู Blackpink ค่ะ ที่มันดันไปคล้ายกับ ชุนยองโจนะคะ ก็คือตัวละครจริงในประวัติศาสตร์แบบนี้ค่ะ ทำให้หลายคนก็เลยกังวลนะคะว่า snowdrop เนี่ยอาจจะถูกยกเลิกการออกอากาศนะคะ แบบเดียวกันกับโชซอน Exorcist นะคะ ที่ถูกกล่าวหาค่ะว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ค่ะ แน่นอนค่ะว่าทาง Blue House นะคะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ออกมาพูดแล้วเหมือนกันนะคะ คือตอนแรกเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะคะ โชซอน Exorcist เนี่ยถูก ตัดสินนะคะ ให้งดออกอากาศไปค่ะ เพราะว่ามันมีการบิดเบือนเรื่องประวัติศาสตร์นะ แต่ว่าสำหรับ snowdrop ค่ะ ทางสถานีค่ะ ออกมาอ้างว่านะคะ ประเด็นที่มีการถกเถียงกันค่ะ มันน่าจะเกิดจากเรื่องย่อนะคะ ที่ได้ยินได้ฟังกันมาแบบไม่สมบูรณ์แบบนะ แล้วก็มีการนำตัวละครที่บางตัวที่มีการปล่อยออกมานะคะให้ดูเนี่ย แล้วก็ผู้คนอาจจะได้รับข้อมูลไปเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นนะคะ คือจริงๆมันไม่ใช่ละครที่ดูถูกขบวนการประชาธิปไตยหรือว่ามันเป็นสายลับแต่อย่างใดค่ะ ตอนนี้เนี่ยละครก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการผลิตอยู่นะคะ แล้วตามกฎหมายของเกาหลีนะคะ ก็คือไม่อนุญาตนะให้เข้าไปควบคุมหรือว่าแทรกแซงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานสร้างสรรค์ที่ต้องการอิสระนะคะในการดำเนินการในเชิงปัจเจกบุคคลนะคะ คือเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลค่ะก็เลยเลือกนะคะให้ที่จะให้อิสระเสรีในการดำเนินการนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็จะเข้ามาดูนะว่าเอ๊ะมันมีการปลุกระดมประชาชนหรือว่ามันมีอะไรที่บิดเบือนประวัติศาสตร์หรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะถ้าออกอากาศมาแล้วเนี่ยมันมีปัญหานะคะ ผู้ผลิตจะต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ค่ะ ก็สรุปได้สั้นๆง่ายๆก็คือซีรีส์ snowdrop นะคะ ก็ยังคงได้ออกอากาศนะคะตามกำหนดเดิมก็คือเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะ ก็คือหลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าเป็นการตัดต่อนะคะออกมาแล้วไม่มีอะไรนะคะ ก็คิดว่าน้องลิซ่าก็คงจะได้ดูนะคะ เพราะว่าปกติเห็นเธอก็เป็นคอซีรีส์นะคะ อย่างเรื่อง Penthouse เนี่ยเธอก็ชอบดูใช่ไหม แล้วนี่ยิ่งเป็นละครของพี่ซูนะ ยังไงเนี่ยเธอจะต้องตั้งตารอดูอย่างแน่นอนค่ะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ สำหรับใครที่เป็นห่วงว่า เอ๊ะ snowdrop เนี่ยจะได้ฉายหรือเปล่านะคะ สรุปว่าทาง Blue House เขาอนุญาตให้ฉายนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า